วันลอยกระทงปี66ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ถ้าใครจะมาลอยกระทงขับตามเส้นนี้มาเลย มาที่วัดบางนานอกนะครับ ก็จะมีคนให้บริการ จอดรถจอดเลิศเลย เรามาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะนานละ ขี้เกียจกลับบ้านเดี๋ยวจะเดินดูของไปเรื่อยๆหิวอ่ะน่าจะไปลอยออนไลน์ที่บ้าน กระทงหาอะไรลอยอีวันเนี้ยมันเหมือนแบบสะพานหิน ที่ภูเก็ตอ่ะ มันจะเป็นทางถนนเข้าไปแล้วมันจะเป็นแบบ ที่แม่น้ำใช่ปะแต่ภูเก็ตเป็นทะเล คือเที่ยวไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยเลยงานลอยกระทงแบบใด มีของขายด้วย มีขนมขายมีงานวัด ต้องเป็นงานลอยกระทงที่เมืองไทยแต่ว่าเมนหลัก ของเราก็คือกระทง ถ้ามางานทุกงานของไทยมันจะจัดเป็นงานวัดหมด จะมีทุกอย่าง อาหาร น้ำดื่มกระทงเสื้อผ้าของเล่นของใช้ เต็มคาราเบลเรื่องของกินประเทศไทยคือที่สุดเล่นใหญ่ตัวมัม โนหนึ่งตึง ถ้าใครเบื่อๆก็มานั่งทำอารมณ์ตรงเซเว่นหรือไปนั่งทำอารมณ์ตรงนั้นก็ได้ มันมีที่นั่งอยู่ใกล้ๆริมแม่น้ำอ่ะ ถ้าใครชอบความคึกคืน ตอนกลางคืนเป็นเวลาที่ดีที่สุดแต่ว่าถ้าใครอยากจะมาเดินดูบรรยากาศเฉยๆก็มาแบบตอนนี้ก็ได้พระอาทิตย์ตก เนี่ยที่บอก นั่งนี่ก็ได้หลังเวที ขนมครกอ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 ก เฮ้ยรู้สึกตักลำบากลำบนไงก็ไม่รู้อ่ะ อร่อยกรอบนอกนุ่มในมันหัวหอมตัดเลี่ยน
Artlist.io.
โรงเรียนสรรพวุฒิวิทยา และศูนย์นันทนาการบางนาค่ะ
นี่ก็เป็น 7 ขบวนที่กำลังจะเคลื่อนมาถึงงานของเรานะครับ ขยันมากครับผม
ต้องมาให้ต่อเนื่องนะคะครูนัทนะ
จะโอเคครับผม
ต้องต่อเนื่องนิดนึง
ก็เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพนะครับ
เรียกว่าเป็นหน่วยงานดีๆค่ะที่สนับสนุนให้นะคะชาวบางนาของเรามี
Music licensing reimagined.
ครับ
คุณภาพชีวิตที่ดีมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงนะคะ
ใช่ศูนย์นะครับ ที่ทำแล้วก็อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
ใช่เลยนะคะ
เพราะว่าการแสดงของเรานี้ยังผู้เข้าประกวดจากโรงเรียนสรรพวุฒิวิทยาครับ
ค่ะ โรงเรียนผ่องพลอยอนุสรณ์ค่ะ
ศูนย์นันทนาการทุ่งครุครับ
โรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์
พระจันทร์ขึ้นไกล
Artlist.io.
โน้นเลย พระจันทร์พระจันทร์ ถ้าไปดูที่วัด ก็น่าจะเห็นชัดกว่านี้ ตรงนั้นมันติดต้นไม้ไง เห็นแต่แสงไฟเนี่ย เดี๋ยวลองเดินเข้าไปในซอยลึกกว่านี้ดีกว่า ยิ่งมืดยิ่งเยอะ ตัวนี้ออกจากที่นี่ได้กี่โมงวะเนี่ย
ที่